3 เทคนิคออกกล้องยังไงให้เสน่ห์เหลือเฟือ ค่ะเทคนิคแรกเลยนะคะก็คือ การที่ เราเนี่ย ต้องรู้สึกเบื่อตัวเองก่อนอ้าวทำไมทอฟฟี่ถึงพูดอย่างนี้ล่ะทำไมต้องเบื่อตัวเองเบื่อในที่นี้ก็หมายถึงว่าจริงๆแล้วทอฟฟี่จะบอกว่าเพื่อนๆหลายๆคนมาถามทอฟฟี่ว่าเฮ้ยทำไมทอฟฟี่เปลี่ยนลุคได้ทุกวันเลยทำไมลุคไม่เคยซ้ำเลยทำไมแบบมีลุคใหม่ๆมาตลอดทำไม create ได้ตลอดทำไมมีความคิดสร้างสรรค์ตลอดเลยคือมันเกิดจากการที่ทอฟฟี่เป็นคนที่ขี้เบื่อเบื่อตัวเองในการที่จะทำอะไรซ้ำๆซากๆทำลุคเดิมทุกวันเปลี่ยนทุกวัน ก็เพื่อนๆลองคิดดูสิคะว่าถ้าเพื่อนๆกินอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งทุกวัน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 ถึงแม้ว่าจะเป็นอาหารที่เราชอบก็เถอะเราจะกินมันได้นานสักแค่ไหนขนาดเราอะ ยังเบื่อตัวเองเลยแล้วคนอื่นก็จะไม่เบื่อเราเหรอคือทอฟฟี่อะเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอะ การที่ทอฟฟี่เปลี่ยนลุคทุกวันเนี่ยมันเป็นตัวของทอฟฟี่อยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าสบายข้อ2นะคะก็คือการสร้างสรรค์ไอเดียหาไอเดียใหม่ๆเนี่ยหามาได้จากที่ไหนก็คือการที่ทำใจให้โล่งๆสบายๆทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเพราะว่าถ้าเราอะไปทำในสิ่งที่เราไม่ชอบอะมันเป็นการฝืนธรรมชาติของเราอะไรที่ฝืนธรรมชาติของเรา เราก็ไม่สามารถสู้คนอื่นได้หรอกถ้าเกิดว่าเราฝืนใจเราเราทำในสิ่งที่ตัวเองไม่รักมันสู้คนที่ทำในสิ่งที่เขารักไม่ได้เพราะว่าเขามีใจรักเขาทำแล้วเขามีความสุขเขา happy ไอเดียมันมาจากความรักในสิ่งนั้นด้วยค่ะ 3 การได้ไอเดียเพิ่มเนี่ยมาจากการที่ว่าเราอาจจะออกไปเดินชมธรรมชาติก็ดีหรือว่าเราอาจจะไปอยู่กับธรรมชาติบางสิ่งบางอย่างถ้าใครที่อยู่คอนโดก็อาจจะหาต้นไม้หรืออาจจะหา สัตว์มาเลี้ยงเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไร ดูนกเปิดหน้าต่างดูท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการที่ทำให้เราได้ไอเดียใหม่ๆด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วบางทีคนเราถ้าอยู่ในจอโทรศัพท์มากเกินไปอ่ะมันเหมือนว่า เราอยู่กับสิ่งที่ มนุษย์สร้างขึ้นมามันดีค่ะแต่ว่าเราแค่อยากได้ไอเดียใหม่เราก็หันปล่อยใจปล่อยตัวให้สบายแล้วเราก็ไปหันไปมองท้องฟ้าสายน้ำอะไรอย่างนี้บ้างมันจะทำให้เราได้มาเพราะว่าทอฟฟี่ได้ไอเดียใหม่ๆมาจากสิ่งที่เป็นสิ่งธรรมชาติ มากๆเลยนะคะค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้เคล็ดลับอะไรดีๆเกี่ยวกับทอฟฟี่ไม่ว่าจะเป็นออกกล้องยังไงให้สวยหล่อออกกล้องยังไงให้ขายดีเสน่ห์หน้ากล้องออร่าหน้ากล้องหรือเคล็ดลับเทคนิคดีๆอะไรเกี่ยวกับทอฟฟี่ก็เม้นมาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะแล้วทอฟฟี่จะมาตอบให้ทุกคนเลยค่ะ